โอ้โหตัวนี้งามเนอะ ใช่งาม นิ้วนิ้ว นิ้ว ครับ เดี๋ยวรุ่นกันจะลดนะครับ ของไอเวทนะครับถ้าคืนนี้ถ้าผมได้ไปโพ เจ้ารุ่นกันแหมหลอบนะครับ เข้าบาท <coughs> ต้องไปดูของไอ้กรด้วยนะครับเนาะ ฮะ สะท้อจะพลิกแหมเหมาะ
เห็นมั้ย ไม่เห็นมั้ย ตรงนี้
โอ้ตึงพลาดไอ้เวทนะ เออ
อะไร หมานได้เนาะ
เกิดปีบ้วนอย่า12นักษัตริย์นี่มีนะครับปีบ้วน หรือหนักน้ำ
เวทกาตัวนี้ดีน้ำพุ่มพุ่มอ่ะ
กับนั่งเกี้ยวยินอยู่เพื่อ
นึกว่าเต็มถุงก้าเองวนไปวนมาเอง
อีกเหมือนกัน อีกเหมือนกันนะ
ดีน้ำพุ่มพุ่มอ่ะ
มานี่
เขาต้องสำรวจ
เออ
ไอ้ย่าได้ปลาดุกเลย
รอบละกิโลกิโลนี่มันต้องพลาดละ
จับเองจับเอง
ดู
อุ้ย
วางลุ่ม
ปลาดุก
สุดยอดแต่
วางลุ่ม
นี่กำใส่ปลาดุกกันเลย
ตีถุงมัน
เป็นยังเป็นยัง
อ๋อบอก
อุ้ยมีคาถา
มือปล่อย
เดี๋ยวอุ้ยตบ
วางลุ่ม
ปลาดุกกำ
แบะเลยแบะเลยแบะบางปืนเลยแบะบางปืนเลยอ๋อ คนนี้
จับเลย
ปลาดุกนัก
อ๋อลองผมมาเตรียมยาเตรียมยาพารา
ตุ๊บปก
เตรียมยาพารา
เฮ้ยตบบ้องหูมัน
เรากำปลาดุกก่อนลอง
กำจ้างก็โอ้กำอันปลาโอ้โห
เน็ต
แต่เมื่อกำไป
กับลูกอย่างอันนี่อย่าไปเลียนแบบนะครับเนอะมีคนเดียวอ่ะ โอ้ย
เด็ดเด็ดดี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 ดยาดีด
แต่ยอมห้าม
เอาเนี่ยตายพอดีอ่ะ
ก็ไฟไม่เตียวยินมดเนี่ยเข็มขัดก็ไม่
เออใส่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  ดูมีสองหล่อมได้นะไหน
ไอ้ลิ้ม
ไอ้มันรุ่นของเจ้ากันกำ
ไอ้ไหลไอ้ไหลปลาไหล
สองคนนี่เป็นกูเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันเปิงเรื่องพอแล้ว
เปิดเจ้าบ่าว
ออกแม่
เจ้าเบา
ได้ตุยแล้ว
เอาปากคดกันนึกป่ะ
เย็นเก็บไว้ มีเมนูผมรออยู่
จับปากคดดีกว่าป่ะ
มันออกไอ้เอามาใส่กระสังเขาได้
เนาะวันนั้นเอาอุปป่าเย็นใส่ยี่กะเวทออกแต่เฮ้ย มันห่าง
ออกแต่
ก่อนก่อนกระสังก่อน
เอาสั่งใส่
ก่อนกระสังมาใส่
แฮมตัว
ไว้เงี้ยพอออกเดี๋ยว ไว้ฮะเดี๋ยวกระสังใส่เอา อย่างนี้ออก
ออก
มันห่าง
ถึงออก
เนี่ย
วันนั้นไงเดี๋ยวนี้
แม่นนะโอเคสุดยอดละ
เดี๋ยวเหลือแฮมโต
กระสังปลามกระสังเย็น
เอาออกมาเดี๋ยวจะเอาใส่กระสังอยู่หันละ เวทออกไหมไปเย็นอ่ะออกหมดเลย
หักหลังก่อน
กบตายอุ้ม
ฮะผมตายอะต้มเหรอ
เอามาข้างไว้
ก้อนกันจะธรรมดา
เดี๋ยว
นี่
อันนี้ก็รอบแรกนะยังไปรอบสองรอบสามจะเอาเวทด้วยนะ ถ้าไปรอบสองรอบสามยังเวท
เอามาข้างไว้ขาอย่างวะ
ใส่อุ้ย
ใส่กะ
ใส่แพร่กระชังแพร่วันจะมาบอกพอนะใส่ที่ไอ้ก้อนแพร่
กบหายใจไม่ออกตาย
แกจุ่มน้ำลงไปก่ะ
น้ำน้ำมันมาจากไหนนี่มันขึ้นนี่
น้ำขึ้นเลยตายหมด
เวทไปเย็นออกหมดเลยเนอะ
เขาปล่อยมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้ยะมือยังโว้ย
อันนี้อันพวกนี้ได้เก็บอ้อมเลย
นี่แค่ผมไม่เจ้าเต็มกระชัง
ผมว่าถ้ามันใจก็นะจ๊ะ
สุดยอด
เอา
กบ
โลไป
กบโจน้ำตาย
เออ
จังไว้โอ้ประมาณ3 โล 2 โลครับ
3 โลขึ้น นี่เจ้าแห่งหนึ่งวันแล้วนะครับเนอะที่วังจ้างนะครับ บรรยากาศ ผมเก็บของกันนะครับเดี๋ยวพ่อ เก็บเบ็ดของไอเวทก่อนครับ เวท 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 ไปไอเวทกัน6 โมงไปละ6 โมงไปละ ยี่ฝนตกใส่เขาเนาะ ก่อนรับม้วนนอนรับจมหัว ฝันว่านอนรับเจ็บหัวหมดเลย เฮ้ยลูกเก็บของ ไปละ โอ้เอาละ เจ้ามาก็ยังหมานยังเก่า ช่อนช่อน
ว่ามีน้ำสักหน่อยอ่ะ
นี่นะ
เออนี่ไง
น้ำมันขึ้นไม่รู้เนาะ
ขึ้นอ่ะ
นะครับตัวมัน น้ำเจ้า
ปากขึ้นตรงกันเนี่ย
นั่น โอ้ฝนละอ้อย
มีน้ำว่ามีสักหน่อยนะ
โอ้ก็ตรงไปยังกิน น้ำขึ้นได้ขึ้นได้
ว่ามีน้อยเดียวน้ำอ่ะ
น้ำมันไม่รู้นะ ตัวใส่ โอ้กัน โอ้ ผมนี่แล้วครับ
น้ำขึ้นเนาะเล่นตั้งนะโอ้
โอ้ปรากฏ ติดปากแล้วมันหลุดยากปรากฏเนี่ย
อยาก
โอ้โหเวท หลังกันทำละเฮ้ย
ไหน ไหนโอ้โห หวัน
โอ้โหมาแต่
นั่นขึ้นกะ
เนาะ
ตัวนี้น่ะวันนี้มัน
งามเลย นั่นนะครับหวันต้นเข้าอยู่ข้างหน้า ฝนเขาจะออยแล้วเฮ้ยเจ้านี่
ตรงน่ะ
ตกละ เจ้าตกไม่เจ้า ดีนะคืนมันมาตก เป็นเยียวหัวนี่โอ้โหจะงาม
ที่ลูกตัวน่ะเต็มที่น่ะแต่เลย เละตัวนี้
น้ำมันขึ้นมาป่าหรือขึ้นตัวมานะครับตรง ก้อยนะต้นเข้ามันจะอันนี้นะครับ ลื่นนะ ตัวนั้นนะ
อาตีนะ
เหยื่อเขียดทำงานเหมือนกันเจ้านี่ โอ้
เย็นก็
นุ่มไปหมดเห็ด
เย็นก็
โอ้ย
ใช่
อ๋อติดหลัง
ติด
อ๋อกิ่งทะลุ ยังไม่ถึงไปเย็นไหนก็แข็งอ้อมอ่ะ เหยื่อเขียด โอ้โห บ้านป่าเมืองป่า หมวกงามหมวกงาม กันไป นิดหน่อย ไอ้กำลังให้ โอ้ตกมันอยู่ป่ะ ขึ้นไหวไหมนะครับ โอ้ไปเฮ้ยปลาดุกนะ โอ้ปลาดุก ปลาดุกดัน
หลอด หลอด
นั่นนะครับเด้อ ฮะโอ้หุ่นหลัง โอ้ หน้าแว่นหลัง โอ้โห ตัวก็หมกงามหมกงาม ฝนตก โอ้โหตัวนี้งามเนอะ ใช่งาม นิ้วไว้นิ้วไว้ นิ้วไว้
เออขึ้นมา
เออ สุดยอด
น้ำมันขึ้นนี่
น้ำขึ้นใหม่ ไปทำงานอยู่เรื่อยๆเวทเวท นี่แสดงว่าหมือละ เก็ตรุดหมดเลย
มีน้ำน้อยแกง
หลังสุดท้ายนะครับสำหรับ หมายนี้นะครับ ไปเรียบสรุปยอดกันนะครับ ที่เราพักกันพุ่นนะครับ
ขึ้นตั้งหา
เบ็ดติดไฟแล้วนะครับ ทำความสะอาด ถึงบ้านแล้วพึงลงมันนะครับเนี่ยต้องตากแดดนะครับ มาไอเวทขัดใจฝนตกละ
ได้เบ็ด
โอ้ปิดเม็ดตีไอเวท ครับหลังจากนี้เราคงจะมีคลิปได้พอกันหลายวันนะครับเนอะมันใส่เบ็ดใส่ก้างเพราะว่าจะไปเฝ้าแม่นะครับเวทเอาเทใส่นี่เลยเวท เทใส่ถังเลยไปฝนมาตกเนาะ สรุปยอดของไอเวทตั้งแต่คืนนะครับ
เยี่ยได้มั้ยเนี่ย
นี่เนาะ
มาแข่ง
เดี๋ยวก่อนก่อนเอาไปเย็นใส่ตะกร้าใส่ถุงตัวไว้
ต้องใส่นะใส่ไปพกเอง
เออ
เลย
โอ้โอ้นี่ก็ปลาเย็นเป็นไงแล้วเนี่ยเนาะ ได้อยู่
เย็นเนี่ยไม่ใช่ไม่เย็น
เออ ไปเอาอันนั้นเทใส่นี่มั้ง เฮ้ยขอเวทก่อน ดู เออ
โอ้นะ
เออตรงนี้
กูล่อ
บ่
ได้น้อยเลยห้าร้อยหนึ่ง
แล้วที่เวทจะผิดหวังสักเตือ โอเคนะครับวันนี้ขอบคุณนั่นเซียนในพานกูคนเนอะ
เอาหน้าเอาตา
เอาตายเลย
เออยัง
รถเสนามใส่สมัยกับกวินกันเวทใส่ยังไง
อันนี้เอาก็ได้นะที่บ้านเลย
โอเคครับ
ให้ลุงกันให้ลุง
หืม
เอาเบากันนี่
อุ้มมันนี่
จะอุ้มจะได้อะไรลูก
อุ้มเดี๋ยวก่อน
เอ๊ะ
เดี๋ยวกระตัวก็ทายเขากำเล็กอ่ะ
โอเคเออ ขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจชีวิตคนนอกของทีมงานนะครับเนอะ ครับเดือนหน้าถ้ามีโอกาสเขาจะมาเห็นนะครับแต่ช่วงนี้คงจะหลายวันอยู่ก็ขอเวลาไปเฝ้าแม่กันนะครับก็อยู่คนเดียว โอเคครับในคลิปหน้าเราพบกันใหม่นะครับใครชอบบรรยากาศบ้านๆแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกับช่องชีวิตคนนอก เห็นช่องก็คือช่องชีวิตคนบ้านนอก FC นะครับอาจจะได้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเนอะโอเคครับในคลิปหน้าเราพบกันใหม่นะครับวันฝนตกขอบคุณครับ